สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่จองที่นั่งบนกำแพงเมืองจีนอยู่เสมอๆเป็นเพื่อนกันนะคะ <laughs> เราก็มีที่ส่วนตัวเป็นของพวกเราเองนะคะกำแพงเมืองจีนมันสูงมากค่ะลงไม่ได้นะคะ หวานขอพาเพื่อนๆทุกท่านมาพูดถึงเรื่องพลิกผันชะตารักกันนะคะ เรื่องนี้หวานว่าก็สนุกมากๆเลยมันเป็นแนวดราม่าที่ดูแล้วติดนะคะ ก็อยากจะชวนเพื่อนๆไปดูเรื่องนี้กันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวจะได้มีซีรีส์แบบนี้เข้ามาให้พวกเราได้ดูกันเป็นประจำนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแต่แบบแนวโรแมนติกรักๆจูบๆกันเยอะๆอะไรแบบนี้เนาะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะสำหรับประเด็นใน episode นี้ค่ะเราไปดูกันนะคะ เกี่ยวกับตัวละครหวงเจียอี้ค่ะ ซึ่งหวงเจียอี้นั้นนะคะ ได้กลายเป็นเป้าหมายใหม่ของเว่ยหมิงนะคะ ซึ่งเว่ยหมิงนั้นเป็นอดีตสามีของนางเอกของพวกเรานั่นแหละค่ะ ก็คือหลินซวงนะคะ ทีเนี้ยหวงเจียอี้ก็ไปเยี่ยมเว่ยหมิงในคุกนะคะ แล้วก็จนเอ่อเรื่องราวนะคะ หวงเจียอี้เนี่ยก็จะแบบไม่เข้าใจเลยอะ่ะคือเธอไม่เข้าใจเหตุผลที่ทำไมเธอนั้นถูกเว่ยหมิงนั้นทอดทิ้งนะคะ ในเรื่องพลิกผันชะตารัก ซึ่งหวงเจียอี้เนี่ยเป็นลูกสาวนะคะที่ของเอ่อเจ้าของบริษัท คือเจ้าของที่ถือหุ้นใหญ่บริษัทอีกคนหนึ่งอะค่ะก็ถือได้ว่ามีชาติตระกูลที่ดีนะคะเนี่ยเป็นจุดที่ทำให้เว่ยหมิงนั้นนะคะแหมเลิกกับ <laughs> เลิกกับผู้หญิงคนอื่นๆ เพื่อจะมาแต่งงานกับหวงเจียอี้เนี่ยแหละค่ะ ทีนี้นะคะหลังจากที่เว่ยหมิงนั้นได้แต่งงานกับหวงเจียอี้ได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยในที่สุดเขาก็ได้รับตำแหน่งรองประธานนะคะ ตามที่เขานั้นต้องการอย่างที่แบบตั้งใจมาจริงๆค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเว่ยหมิงนั้นน่ะคือด้วยความที่มีความทะเยอทะยานเนี่ยเต็มร้อยค่ะ แต่ความสามารถนั้นอาจจะมีประมาณแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการทำงานเท่านั้นนะคะ ดังนั้นในตอนแรกที่เขาสามารถจะนั่งนะคะ นั่งอยู่ในตำแหน่งนี้ได้แล้วก็เข้ามาบริหารเนี่ยก็คือเขาได้รับความช่วยเหลือมาจากหลินซวง ซึ่งหลินซวงนั้นเป็นคนที่มีความสามารถมากๆในการทำงานนะคะ นางเอกของพวกเราค่ะ แล้วก็ต่อมาก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการแผนกนะคะ แม้ว่าจะพึ่งกำลังของตนเองเพียงบางส่วนเท่านั้นแต่กลับใช้วาทศิลป์ค่ะหลอกลวงผู้คนที่ที่เขาเห็นว่าสามารถจะเป็นบันไดนะคะ ให้กับเขานั้นขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่ที่สูงสุดที่เขาต้องการได้ค่ะ ดังนั้นแล้วเขาก็เลยเต็มใจนะคะ ที่จะดื่มร่วมกับเจ้านาย แล้วก็แบบว่าเอ่อทางด้านของยังไงดีหลินซวงเองก็ช่วยเช่นเดียวกันนะคะ ช่วยให้เหวยหมิงนั้นเซ็นสัญญาได้สำเร็จ แล้วก็ดังนั้นก็ได้รับความชื่นชมจากเจ้านายนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเหวยหมิงจะเป็นตัวละครที่ใช้ประโยชน์นะคะ จากคนที่อยู่ใกล้ชิดเขานั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอดีตภรรยาของตัวเองอย่างหลินซวง หรือว่าเจียงซีหรือว่าผู้หญิงคนอื่นๆที่ที่แบบเขาสามารถจะใช้มาเป็นหมากของเขาได้นะคะ ทีนี้หลังจากที่ตอนนี้เหวยหมิงได้เป็นรองประธานเรียบร้อยแล้วเขาก็ลืมไปหมดแล้วว่า เขานั้นนะก้าวมาถึงจุดนี้ได้ด้วยความช่วยเหลือของใครบ้างทีละขั้นทีละตอนนะคะ เขาลืมไปหมดค่ะ เขานั้นก็คิดว่าไอ้ที่เขามีวันนี้ได้ก็เพราะว่าความพยายามแล้วก็ความสามารถของเขาเองนะคะ ซึ่งณจุดนี้โอ้โหมันเรียวมากๆเลยไหมเพื่อนๆ คนใน คนในสังคมปัจจุบันนะคะ มักจะมีคนแบบเหวยหมิงเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ คนที่แบบเนรคุณลืมบุญคุณของคนอื่นนะคะทีนี้ต่อมาเหวยหมิงนั้นก็โกรธมากเมื่อเขานั้นไปแอบได้ยินพนักงานของเขาคุยกันว่าโอ้ยที่เขาประสบความสำเร็จในวันนี้ก็เพราะว่าแต่งงานกับหวงเจียอี้นะสิถ้าไม่ได้แต่งงานแล้วก็ตำแหน่งไอ้รองประธานเนี่ยไม่มีทางที่เขาจะได้ก็เอาเป็นว่าปากคนมันก็ห้ามไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมาส์มอยเรื่องแบบนี้มีแน่นอนค่ะดังนั้นเหวยหมิงเพื่อต้องการจะพิสูจน์ตัวเองเฮ้ยไม่ใช่ฉันเนี่ยแหละเป็นคนที่มีความสามารถไม่ได้แบบว่าได้ตำแหน่งนี้มาเพราะว่าการแต่งงานซะหน่อยเขาก็เลยตัดสินใจค่ะต่อสู้อะไรบางอย่างขึ้นมานะคะต่อสู้กับทางเอ่อต่อสู้พระเอกอะพระเอกเราคือกูชูเอ่อกูฉุยนะคะซึ่งแต่อย่างไรก็ตามค่ะทางด้านของพระเอกของพวกเรานั้นค่อนข้างจะชิลนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนประสบความสำเร็จแล้วค่ะเขาก็ช่วยนางเอกของพวกเราอยู่เสมอนะคะประคับประคองให้หลินซวงนั้นเริ่มคุ้นเคยกับธุรกิจนะคะมากยิ่งขึ้นแล้วก็เริ่มกลายเป็นแบบว่าผู้ที่แข็งแกร่งอยู่ในธุรกิจอันนี้แหละค่ะดังนั้นแล้วนะคะก็เหมือนกับว่าพวกเขาก็ร่วมสองแรงแข่งขันนะคะก็กลายเป็นแข็งแกร่งขึ้นมาดังนั้นแล้วเหวยหมิงคนเดียวที่ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะคะจะมาสู้กับอันดับหนึ่งอันดับสองที่เคยเลิศสุดๆในมหาวิทยาลัยได้ยังไงเพื่อนๆเพราะว่าหลินซวงของพวกเรานั้นเอ่อเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะส่วนทางด้านพระเอกนั้นก็อันดับสอง <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเมื่ออันดับหนึ่งกับอันดับสองมาอยู่ด้วยกันนะคะเหวยหมิงนั้นเรียกได้ว่าไม่คู่ควรที่จะมาแข่งกับบุคคลสองบุคคลนี้เลยล่ะค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะด้วยความโกรธของเหวยหมิงเนี่ยก็เลยแอบเอางี้ดีกว่าติดสินบนพนักงานของทางพันซือไปเลยค่ะเพื่อขโมยเอาความลับของบริษัทมาใช้ทางลัดนะคะดังนั้นนะคะความลับมันไม่มีในโลกค่ะมันเป็นข้อหาอาชญากรรมนะคะก็เลยเอาเป็นว่าค่ะทางด้านของเอ่อพระเอกนะคะซึ่งสนับสนุนหลินซวงอยู่อะไรพวกนี้จับได้นะคะก็กลายเป็นว่าเหวยหมิงก็โดนข้อหาก่ออาชญากรรมไปนะคะโดยที่มีจุดประสงค์จะทำลายนะคะพันซือนั่นเองค่ะแล้วทีนี้ต่อมาในในที่สุดนะคะตำรวจนั้นน่ะก็พาทางด้านของเหวยหมิงอ่ะไปติดคุกนะคะ <laughs> ก็มีความผิดไงแล้วก็ได้ช่วยทางด้านของหลินซวงนะคะแล้วก็พระเอกของพวกเราเนี่ยทางด้านของกูฉุยเองก็ตระหนักดีว่ามันมีบางอย่างที่มันยังไม่ถูกต้องนะแต่ว่านะคะไอ้กล้องวงจรปิดนั้นมันยังไม่สามารถจะจับผู้ที่อยู่เบื้องหลังได้นะคะของเหตุการณ์ในคืนนั้นเดี๋ยวหลักฐานมันจะต้องไม่พอแน่ๆเลยนะคะดังนั้นแล้วก็เลยต้องไปร่วมมือกับเจียงซีอีกทีนึงค่ะสำหรับพระเอกของพวกเรานะคะ ร่วมมือกับเจียงซีเพื่อค้นหาหลักฐานอย่างรอบคอบ เพื่อที่จะช่วยเหลือหลินซวงเนี่ยแหละค่ะ แต่ถามว่าพบไหมนะคะ ในช่วงแรกๆไม่พบเลย ใช้เวลาตั้งหลายวันนะคะ กว่าที่จะแบบว่าพระเอกของพวกเรานั้นนะคะ จะได้พบเงื่อนงำอะไรบางอย่าง เพราะว่าเขารู้สึกกังวลใจเป็นอย่างมากค่ะ ทีนี้นะคะเออใครจะรู้ล่ะคะว่ามันมีช่วงเวลาที่มันแบบโอ้โหจังหวะดีค่ะ คือหวงเจียอี้นั้นติดต่อพระเอกของพวกเรามาในเวลานี้ แล้วก็มีการเสนอนะคะ บอกว่าเต็มใจมากๆเลยที่จะช่วยเหลือเอ่อกู่ฉุยค่ะเกี่ยวกับข้อสงสัยในเรื่องนี้จะช่วยพิสูจน์ค่ะ แล้วตอนนี้คือหวงเจียอี้แต่งงานกับเว่ยหมิงอยู่ไง เพื่อนๆก็เลยได้อยู่ใกล้ชิดกันนะคะ ทีนี้ทางทนายความก็เลยบอกค่ะบอกกับทางกู่ฉุยพระเอกของพวกเราเนี่ยว่าเอ้ยเรื่องเนี้ยมันมันไม่ยุตินะ ถ้าบอกว่าหลินซวงนั้นอาจจะต้องต้องเจอข้อหาของการ ถูกดำเนินคดีแล้วก็จำคุกนะคะ เพราะว่าหลินซวงนั้นก็เป็นแบบผู้ต้องสงสัยว่าเอ้ยขโมยแบบข้อมูลอะไรพวกนี้รั่วไปคือขายหรือเปล่านะคะ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีหลักฐานอะไรที่จะมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ แล้วก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่จะไปเอา ผิดกับเหวยหมิงได้แบบแน่นๆนะคะ ดังนั้นพระเอกของพวกเราก็เลยอ่ะลองลองที่จะเดินไปในทางที่เสี่ยงๆแบบนี้แหละค่ะ ก็ติดต่อไปกับหวงเจียวอี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะหวงเจียวอี้นั้น เธอก็รู้ว่าทางด้านของพระเอกของพวกเราก็ไม่ได้จะเชื่อคำพูดของเธอเอ่ออย่างที่สุดนะคะ แต่เอาเป็นว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ เธอนั้นมีลูกสาวกับเหวยหมิงแล้วค่ะ แม้ว่าจะมีความขัดแย้งกันนะคะ แต่ว่าหวงเจียวอี้ก็ไม่สามารถจะแบบมาทำร้ายเหวยหมิงเพื่อจะให้เขาได้รับโทษนะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คนเราอ่ะมันมีคำว่าจิตสำนึกอยู่ค่ะเพื่อนๆ หวงเจียวอี้นั้นนะคะ อยู่ๆแล้ว คือด้วยความที่ปกติเออก็คือนางก็เป็นคนดีอยู่เนาะ <laughs> แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ นางก็ไม่สามารถที่จะทนต่อการถูกหลอกลวงได้อีกต่อไปค่ะ ก็ปรากฏว่าครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเหวยหมิงเมาอะค่ะ ทางด้านของหวงเจียวอี้นะคะ ก็ได้เรียนรู้ว่าเขาอะแบบไม่เคยรักเธออย่างแท้จริงเลย แต่ว่าที่มาแต่งงานกับเธอก็เพื่อตำแหน่งของรองประธานของบริษัทเท่านั้นนะคะ หลังจากที่ทราบความจริงณจุดนี้ค่ะ หวงเจียวอี้ก็เลยตัดสินใจที่แบบว่าอ๋อไม่รักใช่ไหมไม่รักคือผู้หญิงมันก็แบบกลายเป็นแค้นขึ้นมานะคะ ดังนั้นก็เลยจัดการค่ะจัดให้เลยค่ะ ก็ทำให้เหวยหมิงนั้นต้องไปติดคุกนะคะ แล้วพอเหวยหมิงไปติดคุกแล้วนะคะ ถามว่าหวงจือหวงเจียอี้ไปเยี่ยมไหมก็ไปเนาะ แล้วก็ไปแล้วก็ไปเล่าชีวิตความเป็นอยู่ของลูกสาวให้ฟังด้วยนะคะ ก็เล่าให้ฟังแล้วก็ทางด้านของหลินซวงก็ตกตะลึงทันทีเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่า อยู่ๆแล้วปรากฏว่าลูกของหวงเจียอี้ก็เสียชีวิตอย่างกระทันหันเลยค่ะในวันคลอดนะคะ ทีนี้ด้วยความที่แบบกลัวว่าครอบครัวนะคะจะไม่คือตระกูลหวงจะไม่สนับสนุนอะไรแบบนี้ก็เลยต้องไปซื้อลูกมาเพื่อนๆไปหาเด็กมานะคะ จากตระกูลอื่นนั่นแหละซื้อลูกมาคือร่วมมือกับทางเหวยหมิงอีกทีนึงนะคะโอ้โหตายละความลับณจุดนี้มันก็เลยเปิดเผยขึ้นมาแล้วก็หลินสวงนั้นก็รู้ด้วยนะคะทีเนี้ยค่ะทางด้านหวงจื่ออี้นะคะจริงๆแล้วชีวิตของเธอดีมากๆเลยอะถ้าเกิดว่าไม่เจอกับไอ้ผู้ชายที่ชื่อว่าเหมยเหวยหมิงนะคะที่ไม่เข้ามาหาเธอเพราะว่าเห็นว่าเธอนั้นเป็นลูกสาวของคนร่ำรวยอะไรแบบเนี้ยชีวิตก็คงจะดีกว่านี้แล้วค่ะก็กลายเป็นว่านะคะก็เหวยหมิงนี่ก็ทำลายชีวิตของผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็คือหวงเจียวอี้ไปนะคะแต่ว่าหวงเจียวอี้นั้นก็ในท้ายที่สุดแล้วนะคะก็เลือกนะคะเลือกที่จะใช้คำว่าแก้แค้นได้ไหมเลือกเลือกคำว่ารู้รู้ผิดชอบชั่วดีแล้วกันนะคะแล้วก็บวกด้วยการแก้แค้นให้กับผู้ชายที่มาใช้เธอเป็นหมากนะคะเป็นบันไดในการที่จะก้าวขึ้นไปสู่ตำแหน่งนั้นนะคะส่วนนิสัยของหวงเจียอี้นะคะตัวละครตัวนี้ก็ในตอนที่เธอเข้าไปร่วมงานกับบริษัทนะคะเราก็จะเห็นแล้วว่าด้วยความที่เป็นแบบลูกสาวของคนร่ำรวยเนาะพฤติกรรมก็จะมีบางอย่างที่ที่แบบว่าชอบชอบตำหนิอ่าตำหนิเพื่อนร่วมงานอย่างไม่เป็นทางการโน่นนี่นั่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องประสิทธิภาพและคุณภาพในการทำงานอะไรแบบนี้คือชอบติคนอื่นแล้วก็ชอบวางตัวเองไว้ในตำแหน่งของลูกสาวของผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะคะของเครือบริษัทนี้แหละก็เลยทำให้เพื่อนๆร่วมงานของเธอรู้สึกว่าอยู่ใกล้หวงเจียอี้แล้วจะเครียดแล้วก็ได้รับแต่ความความไม่ยุติธรรมเพราะว่าเธอนั้นเป็นคนเอาแต่ใจอะไรแบบนี้นะคะก็เออก็เข้าใจพฤติกรรมของหวงเจียอี้อยู่ค่ะก็กลายมาเป็นแบบคนคนรวยลูกสาวคนรวยที่ค่อนข้างจะดูแล้วโง่เขลานะคะเพราะสุดท้ายแล้วก็โดนผู้ชายหลอกนั่นแหละค่ะแล้วผู้ชายมันก็ตั้งใจเข้ามาหลอกจริงๆอย่างเว่ยหมิงเนี่ยพยายามจะเข้ามาหว่านเสน่ห์นะคะเรียกได้ว่าเออพยายามดึงดูดดึงดูดหวงเจียวอี้เข้ามาหาตัวเองให้ได้เลยอะค่ะก็เอออันนี้เป็นแผนการแน่นอนนะคะเพราะว่าเขานั้นก็รู้ว่าหวงเจียวอี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่สวยแต่ว่ารวยไงแล้วก็เป็นลูกสาวของผู้ที่ถือหุ้นนะคะหุ้นแบบหุ้นใหญ่หุ้นรายใหญ่ของบริษัทนี้อยู่ค่ะเขาก็เลยจะต้องเป็นลูกเขยนะคะตระกูลหวงให้ได้เพื่อให้ได้มาซึ่ง backup ที่ดีแล้วเขาก็ได้ขึ้นเป็นรองประธานจริงๆเลยนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะก็เว่ยหมิงตัวละครตัวนี้ก็บรรลุเป้าหมายของเขานะคะก็คือการได้ขึ้นเป็นรองประธานแต่ถามว่าได้อยู่นานไหมก็ไม่นานนะคะเพราะว่าเขานั้นน่ะเกิดความเกิดความอิจฉาริษยาคนอื่นแทนที่จะมาพัฒนาตัวเองให้ทำงานให้ดี ไม่ต้องไปแบบว่าฟังเสียงหอยปักหอยปักปูในการนินทาว่าเขาเลื่อนตำแหน่งมาเพราะอะไรจนกระทั่งเขาไปแบบพยายามพิสูจน์ตัวเองในทางที่ผิดนะคะจ้างคนคือติดสินบนคนไปแบบว่าขายข้อมูลอะไรแบบนี้นะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะอย่าลืมดูกันนะเรื่องนี้นะคะสนุกดีค่ะก็เป็นแนวซีรีส์แนวดราม่านะคะเป็นจีนแนวปัจจุบันแต่ว่าไม่ได้มีน้ำตาอะไรนะเพื่อนๆแต่ว่ามันเป็นความเข้มข้นของการดำเนินชีวิตเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ของการดำเนินชีวิตของผู้คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองใหญ่กันนะคะหวานขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ